รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณหมอคะนี่ยังไม่เข้ารายการใช่ไหมคะแอบปรึกษาปัญหาส่วนตัว
ค่ะ ยังค่ะอืม
ก่อนหน้านี้วัยรุ่นนึงก็ไม่เคยเป็นสิวเลยนะคะ
อืม อืม
พอตอนเนี้ยอยู่ดีสิวขึ้นเยอะมากโดยเฉพาะแถวๆที่ใส่แมสนี่หมอ
โอ้ยหมอมีคำตอบคุณแนน
อะไรคะ
มันเป็นปัญหาสิวยีสต์
อ๋อ
ปัญหาของคนใส่แมสคุณแน
ว้ายถอดก็ไม่ได้อีกโดนจับอีก
น ถอดไม่ได้
โอ้ยกุ้มใจทำยังไงดีคะเนี่ยคุณหมอ
วันนี้เราจะคุยถึงเรื่องสิวยีสต์นี่แหละ
บังเอิญอีกแล้ว
บังเอิญ
อู้ตายเอาเข้ารายการกันก่อนสวัสดีค่ะคุณผู้ช
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ
ม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกับหมออัจจิมานะคะวันนี้เนี่ยเราพูดคุยกันถึงเรื่องของปัญหายอดฮิตของคนที่ต้องใส่แมส
ยอดฮิตมากๆค่ะ
คุณหมอเจอคนไข้ที่เป็นสิวเยอะมากช่วงนี้
เยอะ มากๆช่วงนี้
หรอเพราะสิวยีสต์เนี่ยหนึ่งในสาเหตุก็คืออาจจะเกิดจากการใส่แมสเนี่ยหรอ่
ใช มันอบมันอับ ก็เราใส่ทั้งวันน่ะ
ตายละ ต้องดูรายการเราค่ะใครที่มีปัญหาเดียวกันมาทำความรู้จักและมาดูวิธีการรักษาของสิวยีสต์กัน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
หมอชวนคุยช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย นวัตกรรมกันแดดใหม่สำหรับเด็กและทารกใน Heliocare ที่ปกป้องแสงได้ทุกรังสีด้วย Fernblock Technology มาค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้คือหมอชวนคุยนะคะช่วงที่ 1 ของเราสนับสนุนโดยนวัตกรรมกันแดดใหม่สำหรับเด็กและทารกใน Heliocare ที่ปกป้องแสงได้ทุกรังสีด้วย Fernblock Technology
ใช่แล้วคุณแนนจะเลือกอะไรให้ลูกรักต้องเลือกนวัตกรรมที่มีงานวิจัยรับรอง
จะบอกว่าตัวนี้ ค่ะที่สำคัญเดี๋ยวนี้เราจะมองแค่แบบแสงแดดอะไรแค่นี้ไม่พอแล้ว
UVA UVB อย่างเดียวไม่พอต้องครอบคลุมได้ทุกรังสีค่ะ
จัดไปคุณผู้ชมค่ะส่วนตอนนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องของสิวเป็นปัญหาคาใจรักษาเท่าไหร่ไม่หายสักทีต้องมาฟังคุณหมอคุยวันนี้เพราะเราจะพูดเฉพาะเจาะจงถึงเรื่องของ
สิวยีสต์
สิวยีสต์คืออะไรหน้าตามันเป็นยังไงคะคุณหมอคะ
คือจริงๆต้องบอกว่าสิวยีสต์เนี่ยก็คือสิวจากเชื้อรานั่นเองเพราะยีสต์ก็คือเชื้อราประเภทหนึ่งจริงๆต้องบอกว่าสิวยีสต์เนี่ยคนไข้มาหาเนี่ยเพราะว่าทำไมมันไม่หายสักทีใช
ค่ะ ไม่หาย่ ค่ะ
เพราะว่าสิวประเภทนี้มันเกิดจากเชื้อรานะก็คือเป็นภาวะที่มีการอักเสบของรูขุมขนนะคะซึ่งอาจจะพบร่วมกับสิวธรรมดาก็ได้สิวปกติทั่วไปที่มาจากฮอร์โมนมาจากเชื้อแบคทีเรียนะคะอาจจะเกิดเจอด้วยกันก็ได้พบด้วยกันก็ได้หรือเป็นภาวะเดียวโดดๆก็ได้
ค่ะ
โดยเชื้อราประเภทที่ทำให้เกิดสิวประเภทนี้เขามีชื่อเพราะว่ามาราซีเซีย ซึ่งก็จะเป็นเชื้อราประเภทหนึ่ง ซึ่งมันจะเจริญเติบโตผิดปกติในกลุ่มคนไข้บางรายนะคะ
อืม
หรือกลุ่มไข้ที่มันมีความผิดปกติในสมดุลของเชื้อแบคทีเรียที่ผิว
อืม ค่ะ
นะแล้วก็เลยทำให้เกิดมีปัญหาสิวยีสต์ขึ้นมา แล้วบางทีพวกนี้เนี่ยคุณแนนดูง่ายๆ ถามก่อนเลยว่าคนไข้เนี่ยเคยมีเกลื้อนไหม
อ
หรือมีรังแคไหม
ืม
หรือมีอักเสบเรื้อรังอื่นๆ หรือไม่
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นภาวะที่พบพร้อมๆกันได้
อ๋อ
จริงๆ ถ้าดูดีๆ เนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนสิวที่เราเห็นทั่วๆไป ซึ่งมันจะมีแดง
อืม
มีตุ่มหนอง มีเป็นก้อน แต่ว่าถ้าเป็นสิวยีสต์พวกนี้เขาจะเล็กๆ แล้วก็คล้ายๆกัน
ค่ะ
ลักษณะคือไม่ค่อยที่จะมีความแตกต่างกันมากนักนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แค่ก็จะมีประวัติว่ารักษามาเยอะแล้วทำไมไม่หายสักที หรือบางทีแย่ลงด้วยซ้ำเนื่องจากว่าในกลุ่มพวกนี้เกิดจากเชื้อรา
อืม ค่ะ
ในอีกกลุ่มนึงเกิดจากแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นบางทีแล้วการรับประทานยาต้านแบคทีเรีย
ค่ะ
แทนที่จะทำให้ดีขึ้นอาจจะทำให้แย่ลงด้วยซ้ำ
อื
เพราะก็ยิ่งทำให้เชื้อรามันเริงร่า
ม อ
มากขึ้นืนะ
ม
แล้วก็โดยตำแหน่งของพวกสิวยีสต์เองเนี่ย มันสามารถจะเกิดที่หน้าได้เกิดที่หน้าอกได้
ค่ะ
เกิดที่หลังได้นะคะ
โอ้
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะเป็นบริเวณเดียวกับการเกิดสิวแบคทีเรียโดยปกตินี่แหละ
ค่ะ
นะ แต่ว่าสิวยีสต์บางทีเนี่ยคนไข้จะมีอาการคันด้วย
อ๋อเพราะว่ามันเป็นเชื้อราใช่ไหมคะคุณหมออืม
เหมือนกับใช่ บางทีก็เอ๊ะทำไมแบบคันๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยหรือบางทีเนี่ยอาจจะมาลักษณะที่เป็นกลุ่มๆนะอย่างเช่นอาจเกิดบริเวณหน้าผากมันก็จะมักจะมีผลมาจากการที่มันมีเชื้อยีสต์ที่เจริญผิดปกติ
ค่ะ เป็นสิวประเภทที่พบได้บ่อยไหมคะคุณหมอสำหรับสิวยีสต์เนี่ยหรือว่า
หมอว่าตอนนี้เจอบ่อยมากตอนนี้เจอบ่อยมาก
เหรอคะ อืม
เพราะว่าใส่แมส
ถ้าอย่างนั้นต้องมาดู
ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะว่าสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้ก่อให้เกิดสิวยีสต์คะคุณหมอคะ
คือในผิวเราเนี่ยนอกจากมีเชื้อแบคทีเรียมันก็มีเชื้อราตามธรรมชาติ แต่ว่าพวกนี้มันจะอยู่ในลักษณะที่มีความสมดุลกัน คือมันจะไม่ได้ก่อโรค
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันเกิดความไม่สมดุลขึ้นมา มันก็จะทำให้มีการเจริญผิดปกติ แล้วก็ทำให้กลายเป็นเชื้อก่อโรคขึ้นมา
ค่ะ
มันจะต้องมีภาวะอะไรก็ตาม หรือมีสิ่งแวดล้อมอะไรก็ตามที่สร้าง ที่ทำให้เกิดมีการเจริญผิดปกติ ของผิวหนังขึ้นมา แล้วก็ทำให้มีการอักเสบขึ้นมาที่รูขุมขนนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดเป็นสิวยีสต์ขึ้นมา ซึ่งจริงแล้วปัจจัยมันเนี่ยมันหลายอย่างเยอะมากๆนะ ง่ายๆคือเราจะพบว่าสิวยีสต์เนี่ยจะเจอบ่อยในตำแหน่งที่มันมีความอับชื้น
ค่ะ
อย่างเช่นที่เราใส่เสื้อผ้าที่มันรัดแน่นเกินไปนะ มีเหงื่อ หรือเราออกกำลังกายนะคะ เสื้อผ้ารัดแน่นๆ แล้วก็ไม่ไปอาบน้ำทันที ซึ่งจริงแล้วพอออกกำลังกายเวลามีเหงื่อเยอะเนี่ยควรจะเปลี่ยนชุดอาบน้ำออกไปก่อนแล้วค่อยกลับบ้านคือกว่าจะกลับบ้านบางทีใช้เวลาหลายชั่วโมง
ก่อนแล้วอาบน้ำ ค่ะ อืม
คือก่อนที่จะถึงบ้านปุ๊บมันก็จะมีการหมักหมมของมัน แล้วก็ทำให้กลุ่มที่เป็นเชื้อรายีสต์พวกนี้มันเจริญเติบโตได้
ค่ะ
หรือบางทีการที่เรารับประทานยาบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาปฏิชีวนะ อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วยีสต์เนี่ยหรือเชื้อราเนี่ยเป็นเชื้อโรคที่อยู่เป็นปกติ ของร่างกายมนุษย์แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันผิดปกติอย่างเช่นมันมีมากเกินไปมันก็ถึงทำให้เกิดปัญหางั้นเวลาที่เรารับประทานยาปฏิชีวนะ ยาปฏิชีวนะก็จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียไปหมดจนทำให้ไอตัวเชื้อราเนี่ย มันกลายเป็นตัวเด่นขึ้นมากลายเป็นพระเอกขึ้นมามันก็เจริญเติบโตผิดปกติ
ค่ะ อืม
ในภาวะของร่างกายบางอย่างที่มีความผิดปกติของภูมิต้านทานนะแล้วก็ทำให้มีการเจริญผิดปกติของกลุ่มเชื้อราหรือเชื้อก่อโรคหรืออาจจะเป็นภาวะเครียดหรือภาวะขาดสารอาหารบางอย่าง
ค่ะ
แล้วไปส่งผลต่อการทำงานของระบบภูมิต้านทานของร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็เลยทำให้เกิดปัญหาสิวยีสต์ขึ้นมาอีกอันนึงที่เราพบบ่อยๆก็คืออาหาร
อืม
ก็พบว่าอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาหารกลุ่มที่เป็นแป้งนะ
ค่ะ
อาหารกลุ่มที่เป็นน้ำตาลนะคะกลุ่มพวกนี้เนี่ย ก็จะส่งผลต่อการเจริญมากขึ้นของกลุ่มพวกยีสต์นะคะเสื้อผ้าที่รัดแน่นนะอุณหภูมิที่มันร้อนอบอ้าวนะคะหรือการใส่แมสอบอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
ซึ่งตัวพวกนี้มันเป็นตัวที่ไปสนับสนุนทำให้เกิดการเจริญเติบโตของพวกเชื้อฉวยโอกาสหรือพวกเชื้อยีสต์พวกนี้
ค่ะ
แต่ว่าสิวยีสต์เนี่ยเป็นอะไรที่เราพบว่ามันเป็นภาวะที่เจอบ่อยๆมากๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ทุกคนจะต้องใส่แมสเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เราก็จะพบว่ามันเจอบ่อยทีเดียวนะคะ
เป็นปัญหาหนักเลยอะสำหรับช่วงนี้ช่วงโควิดที่เราติดแมสกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้ให้คุณไปถอดหน้ากากแล้วเช็คดูหน่อยสิว่าเอ๊ะเราน่าจะมีสิวยีสต์หรือว่าสิวที่เกิดจากการหมักหมมของความอับชื้นหรือเชื้อราขึ้นที่ใบหน้าหรือว่าบริเวณอื่นๆในร่างกายหรือเปล่าแล้วช่วงหน้าเรากลับมาดูวิธีการรักษาสิวยีสต์กันตอนนี้พักสักครู่ก่อนค่ะ
เป็นปัญหาหนัก ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
กลับมาคุยเรื่องของสิวยีสต์กันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะและช่วงที่2ของหมอชวนคุยของเราสนับสนุนโดยออติซินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่าง
ดูแลรูปร่าง
ใครที่รู้สึกว่าน้ำหนักเกินลดเท่าไหร่ก็ไม่ลงสักทีให้ออติซินเป็นตัวช่วยคุณได้นะคะ <laughs> ส่วนตอนนี้คุณหมอต้องช่วยพวกเราแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีสิวยีสต์ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าที่ตัวที่อับชื้นต่างๆรักษายังไงคะคุณหมอคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าวัตถุประสงค์หรือจุดมุ่งหมายของการรักษาของเราเนี่ยต้องประกอบไปด้วย2อย่างก็คือ1รักษาไอ้ตัวยีสต์กับอันที่2ก็คืออะไรที่มันเป็นสาเหตุต้นตอของการที่ทำให้ยีสต์มันเจริญผิดปกติ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ต้องไปรักษานั้นด้วยนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะไม่หายมันก็จะเป็นหายๆอยู่นั่นน่ะนะคะ
ค่ะ
ทีนี้มาดูว่าในส่วนของการรักษาตัวยีสต์เองก็ตรงไปตรงมาเลยก็คือไปจัดการกับเชื้อราที่มันเกิดขึ้นนะดังนั้นสิ่งที่เราให้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดคนไข้เป็นเยอะๆมากๆทั้งบริเวณมีตัวด้วยมีหน้าด้วยนะคะมีหลายๆตำแหน่งเราก็จะให้คนไข้ทานยารับประทานยาในกลุ่มฆ่าเชื้อรานี่แหละ นะคะเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการลดจำนวนของเชื้อราที่มันเจริญผิดปกตินะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำคู่กันไปคือต้องหาสาเหตุนะคะเนื่องจากว่าไอ้ยารับประทานฆ่าเชื้อราพวกนี้มันก็มีผลข้างเคียงนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของตับต้องดูแลต้นเหตุหรือว่าสาเหตุที่ทำให้มันมีการกลับเป็นซ้ำร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ
นอกจากยารับประทานแล้วมันก็มีเรื่องของยาทา
ค่ะ
ถ้าเป็นน้อยๆเราก็จะยาทาอย่างเดียว ซึ่งยาทาก็จะเป็นยาทาที่อยู่ในกลุ่มของยาฆ่าเชื้อรานะวิธีการทาก็จะเหมือนคล้ายๆกับยาทาสิวทั่วๆไปก็คือทาประมาณ 5-10 นาทีแล้วล้างออกนะถ้าสมมติคนไข้มีบริเวณตัวหรือแขนหรือหน้าหรือหลังส่วนใหญ่ก็จะให้แชมพู
ค่ะ
งั้นแชมพูที่ฆ่าเชื้อราพวกนี้มันก็เหมือนกับแชมพูที่เอาไปรักษาพวกรังแคที่มาจากหนังศีรษะอักเสบที่มาจากเชื้อรา
ค่ะ
แล้วก็การรักษาเนี่ยต้องต่อเนื่องสักระยะหนึ่งนะคะเหมือนกับเวลาที่เราเป็นเกลื้อนเราอาจจะพอดีขึ้นแล้วเราอาจจะต้องมีการใช้ต่อเนื่องไปสักระยะเวลาหนึ่งอาจจะ
ค่ะ
2-3 เดือนอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องพยายามหาต้นตอของปัญหาให้ได้ว่าคนคนนั้นเนี่ยอะไรที่ทำให้ภูมิต้านทานเขาผิดปกติ
อื
แล้วก็ไปรักษาต้นตอของเขา
ม ค่ะ
เขามีปัญหาเรื่องของ ความไม่สมดุลของแบคทีเรียในร่างกายหรือไม่การเกิดสิวยีสต์คือการมีความไม่สมดุลของเชื้อโรคหรือเชื้อจุลินทรีย์บริเวณผิวหนัง นั่นหมายความว่ามันมีแนวโน้มสูงมากที่คุณจะมีปัญหาเรื่องของความไม่สมดุลของจุลินทรีย์หรือเชื้อโรคที่เป็นเชื้อจุลินทรีย์ในร่างกายของเรานะคะ ซึ่งก็อาจจะ ส่งผลที่ทำให้เกิดภาวะความไวต่ออาหารบางประเภทนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยหมอก็อาจจะให้คนไข้งดอาหารบางอย่าง นะที่ไปกระตุ้นนะการเจริญของเชื้อราพวกนี้อย่างเช่นอาหารหวาน
ค่ะ
หรือในกลุ่มของอาหารที่เป็นยีสต์เพราะฉะนั้น เราก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน balance เรื่องของการรับประทานอาหารนะคะแล้วก็เรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลนะเพื่อจะทำให้มีการปรับสมดุลนะปรับสภาพแวดล้อมของการทำงานทั้งร่างกายนะแล้วก็ไปที่การทำงานของผิวหนังด้วยนะเราควรจะรับประทานพวกกลุ่มที่เป็นผักใบเขียวหรือกลุ่มอาหารที่เป็นโปรตีนนะคะซึ่งจะช่วยในการลดการเจริญของกลุ่มพวกเชื้อราพวกนี้นะงั้นการควบคุมระดับน้ำตาลเนี่ยสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อระดับอินซูลินระดับฮอร์โมนนะในร่างกายเราด้วยนะมันอาจจะทำให้เรามีน้ำมันเยอะบนหน้าและไอ้น้ำมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เชื้อรามันเจริญมากขึ้น
ค่ะ อืม
เพราะว่าพวกเชื้อราพวกนี้มันก็ถูกเลี้ยงโดยน้ำมันที่อยู่บนผิว
ค่ะ
แล้วก็ในกลุ่มของอาหารที่เป็นกลุ่มพวกแป้งนะข้าวสาลีนะคะหรือแป้งขัดขาวนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีอาหารบางประเภทที่มี ยีสต์เป็นส่วนผสมนะคะอย่างเช่นน้ำส้มนะคะหรือว่าเห็ดนะ
อืม
หรือเครื่องดื่มประเภทเบียร์ไวน์เนี่ยที่มันมีการหมักตรงนี้ก็จะมีเชื้อยีสต์อยู่เยอะนั้นเราก็จะให้งดอาหารกลุ่มประเภทนี้ด้วยนอกจากนี้ความเครียดก็เป็นปัจจัยอันที่สำคัญ
อื ม ค่ะ
ความเครียดเนี่ยเวลาที่ร่างกายเรามีความเครียดมีการสร้างฮอร์โมนต้านความเครียดขึ้นมาไอ้ฮอร์โมนความเครียดเนี่ยจะไปส่งผลทำให้เกิดมีการสร้างน้ำมันบนใบหน้าเยอะขึ้นหน้าจะมัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้สิวยีสต์มันเจริญได้ดีนะ
อื
งั้นปัจจัยอะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันส่งผลเราจะต้อง
ม ดูให้ครบ
ดูให้ครบ
ค่ะ
หรือถ้ากรณีของคนไข้บางรายที่มาจากความไม่สมดุลของแบคทีเรียในส่วนของระบบย่อยหรือลำไส้เราอาจจะต้องให้พวกโปรไบโอติกเพื่อจะทำให้มันไปปรับพวกจุลินทรีย์ต่างๆในร่างกายทำให้ระบบลำไส้หรือระบบย่อยมันทำงานดีขึ้นนะคะมันก็จะทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยหรือสารอาหารบางอย่างก็มีผลอย่างเช่นซิงค์หรือวิตามินดีรวมถึงวิตามินซี
ค่ะ
ซึ่งเราจะพบว่าในกลุ่มของอาหารพวกนี้เป็นสารอาหารที่มีความสำคัญมากๆนะคะต่อการสร้างภูมิต้านทานเพราะฉะนั้นเราอาจจะเสริมนะคะในกลุ่มของสารอาหารพวกนี้เข้าไปด้วยแต่ว่าเราจะต้องเลือกอาหารเสริมที่มีคุณภาพสูงนะคะเข้าไปร่วมด้วยเพื่อจะทำให้มันมีการช่วยในการปรับภูมิต้านทานของร่างกายนะคะให้ดีขึ้นอีกอันหนึ่งที่สำคัญแนนเราจะปรับสมดุลของร่างกายได้ดี
อืม ค่ะ
เราจะต้องดูแลพื้นฐาน สุขภาพของร่างกายด้วยนั่นหมายความว่า
อืม
ไปปรับเรื่องของการนอนปรับเรื่องของความเครียดนะคะปรับเรื่องของการเอ็กซ์ไซส์การออกกำลังกายนะคะเพื่อทำให้สุขภาพมันแข็งแรงเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าภูมิต้านทานของเราดีมันก็จะปรับสมดุล
อืม ค่ะ
balance ให้สุขภาพของเราแข็งแรง
อืมเนี่ยแหละค่ะสำคัญตรงนี้แหละช่วงนี้คือใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องของสิวเป็นเรื่องของความสะอาดอย่างเดียวไม่ใช่แล้วบางทีคือคุณอาจจะมีความผิดปกติของสมดุลบางอย่างในร่างกายที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมของเราเนี่ยแหละ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หมอจะบอกว่าภาวะอะไรก็ตามที่มันเกิดเรื้อรังในร่างกายที่เราเห็นทางผิวหนังแล้วมันเรื้อรัง
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้ ไปดูเลย
เข้าไปดูข้างใน
ให้ไปดูข้างในเลยมันต้องมีสาเหตุอะไรแน่นอนที่เป็นสาเหตุหรือเป็นต้นตอที่มันไม่ถูกแก้แล้วก็มันก็จะส่งผลให้เราเห็นเป็นสิ่งที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า
<laughs> ค่ะ อืมเนี่ยแหละค่ะวันนี้อยากให้มองลึกลงไปถึงภายในร่างกายและจิตใจด้วยเพราะว่าเรื่องความเครียดก็สำคัญนะคะสำรวจตัวคุณเองถ้าเป็นสิวยีสต์แล้วไม่หายสักทีไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อทำการรักษานะคะก็ขอให้หายไวๆกันทุกคนกันละกันนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วใครอยากจะติดตามรายการย้อนหลังเรามีหลายช่องทางใช่ไหมคะคุณหมอไปดูได้ทางไหนบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ สามารถจะดูได้หลายช่องทางนะคะย้อนกลับไปดูรายการเก่าๆของเราตอนที่เราเคยมีผ่านมาก็เข้าไปดูใน YouTube ได้เลยนะคะ search ชื่อรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะก็จะขึ้นมาให้เราดูได้เต็มอิ่มเลยค่ะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็จะมีพอดแคสต์อีกนะคะหรือจะฝากคำถามก็ได้นะคะมาที่
อื ม ค่ะ
LINE แอดของเรานะคะ
ใช่แล้ว
อยากจะถามอะไรถามมาเลยค่ะ
ฝากคำถามไว้เยอะมากคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณหมอจะเอามาตอบช่วงต้นรายการในช่วงหมออยากตอบนั่นเองนะคะ
ฝากคำถามใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้เวลาหมดเกลี้ยงเลยพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าบ่ายโมงตรงทาง Nation TV กับรายการคุยกับหมออัจจิมาแบบนี้ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ